แมลงปอสีน้ำเงิน ที่ กำลังสั่นด้วยความหนาว มันรอเวลาที่จะให้ปีกมันแห้ง แล้วก็พร้อมที่จะบิน แมงมุม มีหลายพันชนิด นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่กำลัง ดักรอเหยื่อ มันสร้างรังของมัน ราวกับปราสาท หากจะมองเข้าไปใกล้ๆ ก็จะเห็นว่า มันอาศัยอยู่ตรงกลางปราสาท อย่างไรก็ตาม มันก็ยังคงรอเหยื่อ จนกว่ามันจะได้กินเหยื่อ ในขณะที่รังอื่นๆ ก็ยังคงเฝ้ารอ เหยื่อผู้โชคร้ายที่จะมาติดกับ บางชนิด แทบมองไม่เห็นเลยว่า มันมีบ้านอยู่ ต้องส่องเข้าไปใกล้ๆ จะเห็นว่า บ้านของมัน บอบบางกว่าที่คิด อย่างเช่นชนิดนี้ ก็ทำรังได้ไม่แพ้กัน มันสร้างรังของมันเป็นชั้นๆราวกับปราสาท และนี่ก็คงจะเป็น เหตุผลที่มันสร้าง ในฤดูหนาว และรังนี้ ก็ ไม่แพ้กัน ความ วิจิตรงดงามของรังนี้ ดูเผินๆอาจจะไม่มีอะไร แต่มันเต็มไปด้วยกับดัก สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเชิญอาจจะมาติดกับและเป็นเหยื่อของมัน หลังนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่ ไม่แพ้กัน ส่วนหลังนี้ รู้สึกว่า จะไม่มีเจ้าของ ปล่อยให้ทิ้งร้าง เช่นเดียวกับที่นี่ ที่มีหลายสิบหลัง รวมกลุ่มกันราวกับงานปาร์ตี้ แต่รู้สึกว่ามันจะร้าง อาจจะไปหาทำเลใหม่ๆ ตรงนี้ก็เต็มไปด้วยหยักไย่อาจจะอยู่เป็นชุมชน และตรงนี้ ก็เป็นเหมือนบ้านอีกหลัง เจ้าของบ้านจะดักซุ่มอยู่ข้างใน คอยแล้วก็คอย คอยผู้ที่จะมาเยือน และเหยื่อผู้โชคร้าย